สวัสดีครับพี่แบงค์
สวัสดีค่ะพี่เปียก
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะแบงค์ชาลินีนิพันธ์สามารถติดต่อแบงค์ได้นะคะถ้าสนใจเปิดบัญชีเพื่อมาเจาะลึกหุ้นกันนะคะก็ สามารถโทรมาได้เลย 082-650-3456 หรือจะสแกนตัว QR code ได้เลยนะคะแล้วก็มี ID Line ชาลาแบงค์ค่ะ วันนี้หุ้นเด่นประเด็นฮอตเราจะมาเจาะลึกหุ้น KCE นะคะเพราะว่าตอนนี้ธีมที่เล่นเก็งกำไรกันก็คือเป็นธีมที่ค่าเงินบาทอ่อนค่าค่ะแล้วก็หุ้นปันผลก็
จ้ะ
เป็นแนะนำหุ้น KKP ค่ะเกียรตินาคิน ส่วนเม่าสำราญสายฝอนะคะก็คือหุ้นต่างประเทศเราจะไปตามติดชีวิตหุ้น INTEL เพื่อลุ้น turnaround กันค่ะ ค่าเงินบาทกันก่อนเลยนะคะนี่เป็นกราฟค่าเงินบาทที่ให้เห็นทิศทางนะคะนี่ตัวนี้เป็นกราฟมันเลยนะคะค่ะจะเห็นว่ากรอบของค่าเงินบาทในระยะเวลา10ปีค่ะจะอยู่ที่ประมาณ 29.5 ถึง 33 เกือบ 36 ค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ค่าเงินบาทของเราก็อยู่ที่เมื่อวันศุกร์ปิดไป 32.95 ค่ะก็จะเห็นว่าตอนนี้บาทอ่อนนะคะเพราะว่า ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นสาเหตุที่บาทอ่อนเกิดจากอะไรบ้างนะคะก็เกิดจากการนำเข้าที่มากขึ้นตาม demand supply อยู่แล้วแล้วก็การที่เรายังไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาค่ะก็จะเป็นการที่ทำให้ค่าเงินบาทเราเนี่ยอ่อนค่าลงได้ด้วยเพราะว่ามันจะกดดันดุลการค้าดุลบริการแล้วก็ดุลบัญชีเดินสะพัดนอกจากนี้การที่ค่าเงิน US ดอลลาร์แข็งค่าเนี่ยมันก็เกิดจากตัวโควิด -19 ด้วยนะคะที่ในประเทศเราแล้วก็ตอนนี้ก็มีสายพันธุ์เดลต้าซึ่งก็เริ่มระบาดกันแล้วนะคะ ต่อไปค่ะมาดูกันว่าการที่ ค่าเงินบาทอ่อนทุกๆ1บาทเนี่ยมันจะส่งผลต่อกำไรในหุ้นข้อมูลอันนี้นะคะมาจากของโบรกกสิกรไทยค่ะซึ่งเขาก็ทำให้เห็นว่าการที่ค่าเงินบาทอ่อนค่าเนี่ยทุกๆ1บาทเนี่ยจะส่งผลต่อกำไรหุ้นไหนบ้างนะคะมีที่แกะออกมาตัวนี้ก็ KCE นะคะก็จะส่งผลให้กำไรเนี่ยมากขึ้น 15% เลยค่ะส่วนตัวอื่นๆบางตัวก็ได้เคยมีทำแนะนำหุ้นกันไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้แบงค์จะมาเจาะลึกหุ้น KCE ให้ทราบกันค่ะ KCE นะคะว่าธุรกิจเขาทำอะไรแผ่นเขียวๆนี่เลยคือเขาเป็นผู้ผลิต PCB นะคะฐานลูกค้าของเขาเนี่ย 70-80% เลยจะอยู่ในอุตสาหกรรมรถยนต์ค่ะถามว่า PCB คืออะไร มันก็เป็นแผ่น Epoxy Gas ซึ่งมีสื่อนำไฟฟ้าค่ะ โดยวัตถุดิบของเขาจะใช้ตะกั่วหรือว่าทองแดงค่ะ ทีนี้ ตัวหัวใจสำคัญของหุ้น KCE ตอนนี้ก็คือว่า ตัวเกรด PCB ตัวนี้เลยค่ะที่เรียกว่า HDI นะคะค่ะตัวนี้เป็นตัวที่ทำกำไรให้ KCE ได้ค่ะ ค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว margin สูงค่ะกำไรดีค่ะกำไรที่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนนี้ KCE เนี่ยเขาจะเพิ่มกำลังการผลิตตัว PCB ตัวนี้ในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ก็คือครึ่งปีหลังของ ปี 2564 ค่ะแล้วนอกจากนี้ ในปีหน้านะคะประมาณปี 2565 ถึงปี 66 เนี่ยเขาก็จะสร้างโรงงานใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะผลิตตัว PCB ตัวนี้ค่ะถ้าสามารถรันเต็มกำลังได้แล้วนะคะก็จะทำให้กำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 1,000 ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว
อันนี้เป็นความหวังของเขาเลยนะ ในปีหน้า
ใช่ค่ะแล้วเรามาดูเทรนด์กันดีกว่าว่า ตอนเนี้ย ทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะมีเทรนด์ที่เปลี่ยนจากรถยนต์ธรรมดามาเป็นรถยนต์ smart car ค่ะหรือพวกรถยนต์ EV car รถยนต์ไฟฟ้าพวกนี้นะคะ แล้วก็ จะเห็นได้ว่าตัว sales office ของ KCE ก็จำหน่ายไปทั่วโลกเลยค่ะ โดยเฉพาะที่สำคัญก็คือแถบโซนยุโรปค่ะ ลูกค้ารายใหญ่ของ KCE เนี่ยทางอุตสาหกรรมรถยนต์คือใครคือ Volkswagen นะคะแล้วแบงก์ก็เข้าไปเจาะลึกตัว ข้อมูลจากงบของ KCE อ่าน paper มาได้ว่าตอนนี้ หลายประเทศในยุโรปเนี่ยเขาตั้งเป้าที่จะขายรถพวกEV car เนี่ยให้ได้สัดส่วน 100% เต็มเลยโดยเป้าหมายของเขาก็คือในปี 2568 ซึ่งก็ประมาณอีก 4 ปีข้างหน้าค่ะ แล้วเขาก็กะว่าจะเป้าให้ครบทุกๆ 5 ปีที่เขาตั้งเอาไว้นะคะในโซนยุโรป เพราะฉะนั้นเนี่ยคือหัวใจสำคัญของ KCE ค่ะ ต่อมาเรามาดู Paper Research จาก Consensus กันบ้างค่ะก็ แกะออกมาจาก Settrade ค่ะ ก็คือที่นี่นะคะตอนนี้เขาปรับเป้าของ KCE ด้วยแบงค์ ค่ะของบัวหลวงนะคะสรุปมาให้ได้เลยว่า สิ้นปีหน้าค่ะเขาปรับเป้า KCE อยู่ที่ 95 บาทค่ะแล้วก็กำไรของไตรมาสนี้โตขึ้นค่ะแล้วเขาก็มองว่ากำไรเนี่ยจะโตขึ้นทุกๆไตรมาสเลย โอเคเดี๋ยวมาดูของค่ายนี้กันบ้างค่ะ Asia Plus นะคะอัปเดตวันที่ 29 มิถุนาอันนี้เป็นโบรกที่ให้เป้าหมายต่ำสุดค่ะแบงก์ก็จะดูทั้งในส่วนของที่ดูดีสุดกับที่แบบโอเคต่ำสุดอันนี้เขาที่นี่เขาแนะนำขายเพราะว่าเขามองว่าราคาเกินมูลค่าพื้นฐานแล้ว อันนี้มาดูกราฟทางเทคนิคกันบ้างค่ะ จะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ย สามารถทำ new high ได้ภายใน1เดือนทำ high ได้ตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้ ก็ยังเก็งกำไรได้อยู่ค่ะ เป็นโครงสร้างขาขึ้น
ครับ
จังหวะซื้อพวกเราชาวสวนยังไงคะ จังหวะย่อตัวลงมาเราจะเก็บหุ้นเก็งกำไรไม้แรกกันค่ะ ไม้แรกแนวรับอยู่ที่โซน 73 บาทค่ะสำหรับ KCE ทีนี้มาดูงบการเงินกันบ้างค่ะ จะเห็นว่ากำไรต่อหุ้น ของไตรมาสที่ผ่านมาอยู่ที่ 43 สตางค์นะคะ
ครับ
ค่ะ ถ้าทั้งปีเนี่ยที่แบงค์คำนวณดูคูณ 4 ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ 1.72 แต่ว่าถ้าเขาเพิ่มตัว PCB ที่ว่า Margin สูงได้ก็มีโอกาสที่จะเป็นความหวังของเขา อันนี้มาดูกราฟทางเทคนิค เป็นรายปีเลยให้เห็นเขาเรียกว่า super cycle เหมือนกับที่ทางบัวหลวงเขาวิเคราะห์เอาไว้นะคะ อันนี้แบงค์ตี Fibo เอาไว้จะเห็นว่าถ้าเป็นเชิงเทคนิคเนี่ยขึ้นมาแล้วลงมาแรงๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ และอันนี้มันจะเป็นคลื่น3ค่ะ ก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยฐานตรงเนี้ยต่ำสุดแล้วจากตอนโควิด -19 อันนี้ก็จะตรงกับ paper ของที่ทางบัวหลวงเขามองเอาไว้คือหุ้นตัวนี้เป็นหุ้น super cycle ค่ะ เป้าหมายตี Fibo นะคะค่ะ เป้าหมายนี้ก็จะอยู่ 100% อยู่ตรงนี้ค่ะ 85.5 ค่ะ เอาใกล้ๆก่อน มาดู consensus กันนะคะ จากที่พูดมานะคะ ก็ consensus ตามได้จาก Settrade เลยมาดู average ค่ะ ราคาเฉลี่ยที่แต่ละโบรกให้ไว้อยู่ที่ 83.2 ค่ะ โบรกตอนนี้ที่อัปเดตกันก็ประมาณ เดือนนี้กันนะคะ ล่าสุดก็มีวันที่ 20 กว่าอาทิตย์ที่แล้วค่ะ ค่ะ ก็ของกสิกรไทยนะคะ ก็ให้เป้าหมาย 95 บาทค่ะ ค่ะบัวหลวง 95 บาท ก็ปรับเป้าหมายกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ที่ให้เยอะสุดก็ 2 ที่นี้ แล้วก็ต่ำสุดที่ได้บอกไปแล้วนะคะ ก็ 60 บาท เรามาดู EPS กันบ้างดีกว่าค่ะ EPS ปีนี้มองที่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.9 ค่ะ 1.9 บาท ปีหน้าเขามองไปประมาณ 2.5 ค่ะ พี่เปียกมองว่ายังไงคะตัวนี้
ก็ถ้าเขาทำได้ตามโปรเจกต์ที่เขาที่ไอโรงงานใหม่นั่นน่ะ
ค่ะ
ก็จะได้ตามนั้นแหละ
ก็มีโอกาส
ใช่ใช่หัวใจอยู่ตรงนั้นแหละว่าออกมาแล้วเป็นที่นิยมไหมขายได้ราคาดีไหม
ที่จะ สรุป KCE เก็งกำไรไม้แรกให้ราคาย่อลงมาที่แนวรับ 73 บาทค่ะ ไม้แรกเก็บได้ค่ะ
75ได้ไหม75ได้ไหม
75 ได้ค่ะค่ะ
73
75 ก็จะเป็น ค่ะเส้นค่าเฉลี่ย 20 วัน
เออครับ
นะคะ เพราะว่าไม้แรกเก็บก่อนได้เลยค่ะ เราเป็นชาวสวนสู้ตอนย่อค่ะ
ครับ
เป้าหมายการ rebound ก็เราจะไปลุ้นกันที่ high เดิม เวลาหุ้นที่เขาทำ new high ได้อะค่ะ หนูพูดซ้ำ
สรุป สรุป KCE แนะนำซื้อที่
สรุป KCE แนะนำซื้อที่ไม้แรก 75 บาทค่ะ เป้าหมายทางเทคนิคและตรงกับทาง consensus เลยคือ 85 บาทค่ะ ไปต่อกันที่หุ้นปันผลเลยนะคะ ก็ตารางนี้อัปเดตให้สำหรับลูกค้าแมงเม่าสำราญทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะคะ ค่ะ ก็ที่เคยแนะนำกันมา STGT โซน 37-38 เก็บได้ค่ะ สถิติครึ่งปีหลังประมาณ 3 บาทค่ะ ทั้งปีให้ประมาณ 17% นะคะค่ะ แล้วก็มี KKP ที่แบงค์สนใจอยู่เพราะราคาลงมาแรงเลยค่ะ แล้วก็เริ่มดีดกลับและโซนแถว 50 บาทถึง 52 ใครยังไม่มีเก็บได้นะคะ เพื่อรับปันผลค่ะ ครึ่งปีหลังคาดว่าจะให้ประมาณ 2 บาทค่ะ ก็ทั้งปีเฉลี่ยรวมกันประมาณ 8% ค่ะ ถ้าใครชอบตัวไหนก็เลือกดูได้ หัวใจสำคัญของหุ้นปันผลก็คือ เราจะถือรอรับปันผล แต่ถ้าราคาขึ้นมามากกว่าปันผล แล้วเราได้กำไรเราสามารถขายได้เลยค่ะ
อืม
สรุปหุ้นปันผลค่ะ STGT 37-38 บาทเก็บได้ KKP 50-52 บาทเก็บได้เลยนะคะ
โอเคครับ
ต่อไปมาอัปเดตกันนิดนึง ตัวนี้คืออยากให้ที่เคยแนะนำกันมาโมเดอร์นานะคะค่ะ ก็คือตอนเนี้ยเขามี story ก็คือได้เข้า S&P 500 ค่ะ ราคาตอนนั้นที่แนะนำกันมาคือย่อตัว 215 เหรียญได้รับหุ้นไปนะคะ แล้วก็คือตอนนี้ราคาเปิดกระโดดมี gap มันก็จะตรงกับทฤษฎี gap ที่เคยคุยกันไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะว่าถ้าเปิดมี gap มาแล้วไปต่อเรื่อยๆค่ะ เราก็ run กำไรไปได้เรื่อยๆเลย สรุปโมเดอร์นานะคะ ถือ run กำไรต่อได้เลยค่ะไฟเซอร์ก็เหมือนกันนะคะที่รับมาแถวโซน 40 เหรียญค่ะ ก็ถือ run กำไรต่อไปได้เลยนะคะ high เดิมอยู่โซนนี้ค่ะ 42-43 เหรียญค่ะค่ะ ก็ไฟเซอร์นี่ผลวิจัยล่าสุดที่ออกมาก็คือเขาระบุว่าเมื่อฉีดครบ 2 โดสแล้วสามารถป้องกันโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าได้ดีพอๆกับที่ป้องกันสายพันธุ์อัลฟาเลยค่ะ ก็ทำให้หุ้นราคาขึ้นมานะคะ สรุปไฟเซอร์นะคะค่ะ run กำไรรอขายที่ high เดิมค่ะ โซน 42-43 เหรียญค่ะ
ครับผม
ได้
อ่า
วันนี้เม่าสำราญสายฝอหุ้นต่างประเทศก็คือ Intel ค่ะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวที่ติดตามชีวิตว่าเขาจะ turnaround กันไหมอันนี้คำแนะนำก็คือกราฟทางเทคนิคเนี่ย เวลาเขาลงมาโซน 44 เหรียญนะคะค่ะ สามารถเก็บเล่นรอบได้เลยค่ะอันนี้เป็นกราฟ ระยะยาวให้เห็นภาพได้เลยว่าโซนเนี้ยเวลาเขาลงมาค่ะก็คือ ราคาไม่เคยหลุดฐานราคานี้เลยคือแถว 43-44 เหรียญ เรามาดูกันว่าเอ๊ะยังไงอะไรก็คือ story เขานะคะ3ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาโดนAMD เนี่ยแย่งส่วนแบ่งการตลาดไป Intel เขาทำพวกชิปนะคะก็เป็นชิปเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ด้วยทำ CPU ค่ะ แล้วทีเนี้ย เขาอาจจะเป็นโรคเลื่อนตลอดก็คือ เขาปี 2019 นะคะเขาเพิ่งผลิตชิปได้ตัวหนึ่งค่ะเลื่อนมาจากปี 2016 ค่ะเพราะฉะนั้นฐานราคาเขาจะอยู่โซน 43-44 เหรียญค่ะแล้วก็มีชิปตัวใหม่ด้วยที่เขาประกาศเลื่อนไปที่ปี 2023 เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะ turnaround ได้ถ้าเขาสามารถเปิดตัวชิปรุ่นใหม่ได้นะคะ มาดู story ที่ลุ้น turnaround กันตอนนี้เขาได้ไปลงทุนโรงงานผลิตชิปรุ่นใหม่เนี่ยค่ะประมาณ 20,000 ล้าน US ดอลลาร์เลยค่ะแล้วก็คือมันมี story ที่ว่าตอนนี้รัฐบาลของพี่โจไบเดนนะคะเขาอนุมัติงบในการผลิตชิปค่ะคาดว่าจะให้งบฟรีประมาณ 40% ของการที่เปิดโรงงานใหม่ แล้ว CEO เขาได้กล่าวเอาไว้ว่าเขาเนี่ย จะขึ้นแท่นเป็นผู้ผลิตชิปอันดับหนึ่งในโลกให้ได้ซึ่งเราก็ต้องตามดูกันว่าพี่ Intel เขาจะทำได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าราคาลงมาโซน 44 เหรียญเก็บได้ค่ะมาดูที่ผลกำไรค่ะ
50 เก็บได้ไหม 50 เก็บได้ไหม
50 เก็บได้ไม้แรกเลย 43 44 เป็นแนวรับสำคัญถ้าเห็นต้องจัดค่ะไม่จัดไม่ได้แล้ว โอเคมาดู งบการเงินของเขากันบ้างมีประกาศล่าสุดเมื่อวันที่ 22 นี้เองจ้ะก็งบ Q2 เนี่ยถือว่าโตกว่าที่คาดการเอาไว้คาดการเอาไว้ประมาณ 1.07 เหรียญทำได้ 1.28 ค่ะ EPS ค่ะกำไรต่อหุ้น มาดูซิให้ปันผลไหม ให้ปันผลทุกๆไตรมาสเลยค่ะ เฉลี่ยก็ประมาณ 2% กว่า สรุป Intel นะคะ โซน 44 ถึง 50 เหรียญเก็บเล่นรอบได้เลยค่ะ ลุ้นไปขายแถวไหนแถว 65 ถึง 67 เหรียญนะคะ
ใช้เวลาหน่อยหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็ เราก็คอยตามติดชีวิตเขาว่าเฮ้ย turnaround ไหม 5 วินาทีของใครบางคน อาจจะอยู่แค่การกระพริบตาแต่ว่า 5 วินาทีของใครอีกหลายๆคนเนี่ย มันอาจจะยิ่งใหญ่แล้วสุดท้ายเนี่ยเราต้องสู้ให้ถึงที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในตลาดหุ้นก็เช่นกันค่ะยิ่งฝึกยิ่งแกร่งค่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่แบงค์ครับวันนี้